พอดีเห็นในคลิป TikTok เขาแนะนำวิธีการตัดผมด้วยตนเองมาวันนี้เราก็เลยมาลองกันเลยนะคะ ให้รวบ แล้วก็มัด
เราต้อง
บอกให้ประมาณปลายคางเนาะแล้วก็ตัดอันนี้ก็เลยมาลองดูว่ามันจะเท่ากันไหมเราจะตัดจริงๆ เอาแล้วนะคะ แล้วก็ แกะดู อืม นี่เลย ออกไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ได้เท่านี้ยัง ยังสั้นไม่สะใจ ตัดอีก <laughs> หมดหัวแน่ๆ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ